โอ้ได้อะไรกินวะ
มอง
โอ้มะม่วงหวานๆ
เสียบเลยครับ
เออ แสบๆเลยเว้ย อันนี้ไหมลูก จ๋อ นายลูก
อ้าวอย่ายิ้มอย่ายิ้มลูกอย่ายิ้มเออ
โอ้โห
ยิ้มคือยิ้มยิ้มบ่คือดอกยิ้มแนวนี้
แสบปะวะ หืม
ยิ้มบ่คือดอกอ้าวยิ้ม
กินอร่อยจังวะ
เออบ่ญาติดอกอ้าว
กลัวจะชิงเว้ยกลัวจะชิงเว้ยเฮ้ยลูกนี้ยังไม่หมดเลย
บ่ญาติดอกอ้าว
โอ้โห จะเอาลูกที่สองแล้ว
เนี่ยที่สองเอออ้าว
แหม จ๋อ
ที่สองหวานๆปึ๊บ
แบ่งกันหน่อยดิ อ๋อ
โอ้ย
เออ
มักคัก
อืม อืมเอาถุงยางออกไหมน่ะถุงยางอ่ะ
อ้าว
แต่จับนี่กัด
จับอะไรเพื่อกำลังกินนี่จับกัดมับแล้วแล้ว
เออ
อ้วนคักอ้วนแน่
เออ แสบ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 
มื้อนี้มาแต่เช้าเลยมื้อนี้
เนาะโอ้โห
กินแล้วก็ไปนอนเลยบ่เนี่ย
ไงอร่อยไหมลูก นี่ อืมอืมเลยเว้ย
เที่ยงก็ลงมาอีกมาสามรอบเช้าเที่ยงค่ำ
อืม อืม
สามเวลา
เนอะ
ปึ๊บ
อืม
หวาน
เออ แสบแสบเว้ยแสบแสบเว้ย อืม มันกินได้อร่อยจริงๆเนาะเอ้ยว่าอืม เออ
มาตั้งแต่มานั่งดูบ่งตั้งนาน
เนอะ อืม อ่ะอิ่มแล้วเหรอฮะ จะเอาอะไร
น้องกองน้องกองบ่
อืม
น้องขอจอเวลา
อืม
ตีของปั๊บมาถึงพอดี ฉันเช้า
อืม แสบๆเว้ย โอ้โป่งดากกินเลยเว้ย
โอ้ผมเลยบ่เนี่ย
แหม่ อ๋อจะมากินอันนี้ละลองกองเออไอ้ชับไอ้ชับเออเอาลองกองวางให้ <laughs> นางกินลองกองต่อโอ้ยอุ้ย เออ
อ๋อน้องกอง
เออเออเอาไม่กินซ้ำ เอ้ยอิ่มมาเหรอฮะ
คนดูบ้องสองหน่วยอยู่จังงั่งเลยบ่
เออมะม่วงสองลูกอยู่เลย นะแสดงไปกินอะไรมาแล้วเนี่ย
อ้วนตุ้ยหน่วยเลย
จ๋อจ๋อ
ขาดควักเจ็บจอ
อืมอิ่มมาเหรอ นะ น่าจะอิ่มแล้วเนี่ย ฮะอิ่มแต่เช้าเหรอ โอ้น่าอุ้มได้เนาะ อืม
คน
นะ
จะเลี้ยงแต่น้อย เขามันแม่น
อ่ะ แกะดิ อ่ะชิมหวานไหมเออแซ่บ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 ยังกินได้อยู่ อืม อืมโอ้ยแซ่บแซ่บอยู่ <laughs> จ๋อเอ้ย อ่ะไหนต่อลูก ไปหาบุ้งกินเหรอ
เดี๋ยวแล้วเอาจะไหนเนาะ
<laughs> ไปดูงานหรือเปล่าโฟร์แมนไปดูงานแล้ว เขาสร้างห้องน้ำตรงไหนแล้วเนี่ย <laughs> มันเอาตอนมาอีกแล้วไปนู่นไปดูห้องน้ำน่ะ เออฟอร์แมนไม่ไปดูไม่คุมงานเลยเว้ยฟอร์แมนคนนี้ เอ้ย ไปไหนไปช่วยกับปูกระเบื้องเด้อ อ่าเอาเท้าฉาบแล้วก็ปูเบื้องหน่อย ไปแล้วโยม
ไปเนาะไปเนาะ
อืมปัดหางก็แป๊กแป๊กแป๊กไปแล้ว
ไปไปไปเนาะ
<laughs>
ไป
อืม
ไปไปไป
ไปแล้ว
ไป
อืม ไหนวะ ดูเดินดู หนักไข่หรือเปล่ามันเดินอย่างเงี้ย <laughs> จ๋อจ๋อ ไปแล้วโยม ไปหาแพะแล้วตรงนั้น